สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Rosesukon Pumradee นะคะ ชื่อเล่นทิพย์ อยู่คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาการศึกษาแขนงวิชาเคมีคู่ขนานค่ะ มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ กิจกรรมยามว่างนะคะ ก็ส่วนใหญ่จะใช้เวลาอยู่กับคอมพิวเตอร์ค่ะ ก็ลองตามมาดูกันเลยว่าใช้คอมพิวเตอร์ในการทำอะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับกิจกรรมยามว่างนะคะ ก็คืออยู่หน้าคอมพิวเตอร์ ซึ่ง ส่วนที่ทำก็คือจะเป็นการเล่นเกมค่ะ เกมนี้ก็คือเกมที่มีชื่อว่า Hero of New World ค่ะ ก็จะเป็นการต่อสู้ทั่วไปก็เป็นการแบ่งทีมแล้วก็ฆ่าฮีโร่กันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเกมเนี่ยมีไว้ให้เล่นเพื่อความสนุกเพื่อให้คลายเครียดนะคะ แต่ว่าควรจะแบ่งเวลาให้ถูกต้องค่ะ แล้วก็จะทำให้ไม่เครียดกับการเรียนมากจนเกินไปค่ะ
多分そんなんじゃダメでしょ。ポンポン出してしまえばいいの。全然しないの。つまら。